พระรามราชนิเวศหรือพระราชวังบ้านปืนตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านหม้อ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชประสงค์ให้สร้างด้วยพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อเป็นพระราชนิเวศสำหรับประทับแรมในฤดูฝน ทรงโปรดเกล้าให้จัดซื้อที่จากราษฎร และให้จอมพลเรือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิต กับสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพเป็นแม่กองจัดการก่อสร้าง สร้างแบบสถาปัตยกรรมยุโรป ออกแบบโดยมิสเตอร์คาร์ลเดอริงชาวเยอรมัน เริ่มก่อสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานนามว่าพระที่นั่งสอนเพชรปราสาท และทรงเปลี่ยนเป็นพระรามราชนิเวศปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ใช้เป็นที่รับรองแขกเมือง พระรามราชนิเวศเปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาโดยไม่เสียค่าเข้าชม
บุรีเอ๋ยบุรีโอลานพระเคยสำราญแก่งกระจานทานใส วิมาน